สวัสดีครับ พบกับโน้ตร้าน J S Racingwheels อีกหนึ่ง อี พี ครับ อี พี นี้ครับ เป็น CivicFE อาร์ เอส ป้ายแดงครับ สีเทาข้างหลังผมครับ ลูกค้ารับรถมาครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกับทางเราครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ล้อยางโช้คเบรกนะฮะ แต่ของที่ใส่ไปล้วนแต่มีประสิทธิภาพที่เหนือขึ้น ล้วนแต่ใส่ไปแล้วมีเหตุและผลครับผม ไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง ล้อครับ เอ็น เค ศูนย์ หนึ่ง อาร์ อาร์ ครับ เป็นล้อ Flow Forming น้ำหนักเบาครับ มาในสีดำด้านขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า Offset สามสิบห้า ครับ ยางครับ Nexen เอส ยู หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด ยางตัวนี้เป็นยาง comfort ครับ เงียบนุ่ม ขับสบาย เก็บรอยต่อได้ดีครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะโหลดรถลงให้มันดูสวยเข้ากับล้อแม็กชุดใหม่ และอยากให้มีประสิทธิภาพการขับขี่ที่มั่นใจกว่ารถ standard ครับ ชุดโช้คอัพครับ H-Drive S-Spec ปรับ สามสิบ ระดับครับตัวนี้ฮะใส่ไปแล้วนอกจากทรงว่าสวยนะฮะโหลดลงเริ่มต้นตั้งแต่ครึ่งนิ้วยันสองนิ้วได้อย่างสบายๆแต่สิ่งที่มากคำว่าสวยครับขับขี่มั่นใจขึ้นกระชับขึ้นความเร็วสูงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหากหลบโยกแซงเข้าโค้งเร็วๆรถมีการเอียงตัวที่น้อยลงครับในโช้คสตัด H-Drive S-Spec ชุดนี้ครับอุปกรณ์เสริมช่วงล่างในรถโหลดครับคันนี้เลือกใส่ชุดปรับ camber ล้อหลังครับเป็นของ Hardless ครับ Low Center ด้านหน้าก็คือตัวต่อปีกนกต่อเพิ่มองศาปีกนกล้อหน้าในรถโหลดครับก็เลือกเป็นของ Hardless เช่นเดียวกันครับผม ชุดเบรกครับโอ้โหแหมสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะชุดเบรก H-Drive อาร์ เอส หก pot ครับมาในชุด หก ลูกสูบและจาน สามร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรอุปกรณ์ครบเซตตรงรุ่นฮะเดี๋ยวรอชมครับคันนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมงครับในการติดตั้งของแต่งเหล่านี้เข้าในตัวรถฮะรอชมครับว่าเสร็จออกมาแล้วจะสวยหล่อแค่ไหนรอติดตามชมครับ และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ CivicFE อาร์ เอส ป้ายแดงหอมๆครับบอกเลยฮะครบเซตแล้วก็หล่อจัดครับผมดูมาถึงตรงนี้นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ดูผมให้จบคลิปนะครับท้ายคลิปขึ้นราคาบอกให้นะครับ ไปกันที่ชิ้นแรกเลยครับ ตัวล้อฮะ ล้อ เอ็น เค ศูนย์ หนึ่ง อาร์ อาร์ ครับ สีดำด้านครับ สเปค สิบแปดคูณแปด นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต สามสิบห้า ครับ ตัวล้อเป็นล้อ foaming น้ำหนักเบา ล้อน้ำหนักเบาใส่แล้วมันดียังไง ใส่ไปแล้วแค่ล้อหนึ่งชุดนะครับทำให้การขี่รถนุ่มนวลขึ้น เพราะอะไร เพราะแรงกระทำจากล้อที่ส่งผ่านชุดช่วงล่างมา มันจะเบาขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่มันเบา แรงกระทำมันก็จะน้อยลง ส่งผลถึงการสั่นสะเทือนที่น้อยลง น้ำหนักพวงมาลัยดีขึ้น ผนวกกับยาง Nexen เอส ยู หนึ่ง ครับ สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด ครับ ยางตัวนี้เป็นยาง comfort เงียบนุ่มครับ เก็บรอยต่อได้ดี เสียงรบกวนในยางค่อนข้างจะต่ำครับผม แล้วก็การขับขี่นะครับ ทั้งประสิทธิภาพทั้งทางแห้ง ทางเปียกอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีครับ ชุดช่วงล่างครับ ลูกค้าบอกว่าอยากโหลดให้มันได้ทรงที่สวยครับ เลือกโหลดอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า มิลลิเมตรครับ เลือกใช้เป็นโช้ค strut H-Drive S-Spec ครับ ปรับ สามสิบ ระดับครับ โช้คชุดนี้ครับ ใส่ไปแล้วเนี่ย แน่นอนครับ มันปรับจัดทรงได้ให้มันสวยขึ้น โหลดตามใจ โหลดตามสิ่งที่เราอยากจะได้ โหลดตามส่วนสูงที่เราอยากจะได้ เพราะมันเป็น strut ปรับเกลียวปรับสูงต่ำได้ แต่สิ่งที่เหนือกับคำว่าสวยครับ feeling ครับ CivicFE อาร์ เอส ช่วงล่างติดรถมาค่อนข้างจะนุ่ม ขับสบาย ย่านความเร็วสูงอาจจะมีการโคลงการย้วย เพราะด้วยเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ โช้คชุดนี้ครับ จะทำให้ประสิทธิภาพการเดินทางไกลใช้ความเร็วสูง นิ่งขึ้น เนียนขึ้น ขับขี่มั่นใจขึ้น เข้าโค้ง รถเข้าโค้งแบบเป็นแผ่น เป็นลำมากขึ้น มั่นใจมากขึ้นครับ ความแข็งกระด้างในความเร็วต่ำ วิ่งผ่านฝาท่อในหมู่บ้าน หรือความเร็วต่ำในตอกซอกซอย จะตึงขึ้นแข็งขึ้นกว่ารถ standard อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันเป็นการแข็งขึ้นที่ไม่ได้แข็งแบบกระเด้งกระดอนนะครับ มันแข็งแบบ firm smooth นิ่ง นี่คือประสิทธิภาพของโช้ค H-Drive S-Spec ครับ อุปกรณ์เสริมในชุดช่วงล่างครับ คันนี้ฮะ ด้านหลังครับ เลือกใส่ชุดปรับ camber ล้อหลังจาก Hard Race ครับ ตัวปรับ camber ตัวนี้นะครับ จะทำการปรับมุมองศาล้อหลังนะครับ รถที่โหลดมากๆ องศาจะติดลบครับ ซึ่งส่งผลในเรื่องยางกินในนะครับ ใช้ยางไม่คุ้มค่า ตัวปรับ camber ตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับองศาให้มุมมันเป็นลบน้อยลง อยู่ใกล้เคียง rate standard มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนด้านหน้าครับ ลูกค้าเลือกใส่ low center ด้วยครับ low center ทำหน้าที่อะไร รถที่โหลดมากๆนะครับ มุมปีกนกในด้านหน้า มุมปลายลูกหมากปีกนกในด้านหน้า จะทำองศามากขึ้น ทำให้ลูกหมากเสียสมดุลครับ เจ้า low center ตัวนี้จะทำหน้าที่ชดเชย มุมล้อ ชดเชย มุมลูกหมากที่เสียสมดุลไป ทำให้มุมลูกหมากอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ดีขึ้น อยู่ในตำแหน่งค่าในที่สมดุลมากยิ่งขึ้น ส่งผลในเรื่องการขับขี่ น้ำหนักพวงมาลัยที่ firm ขึ้น กระชับขึ้น ตัวนี้เห็นผลอย่างชัดเจนในรถที่โหลดเยอะๆ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ เลือกจัดหนักจัดเต็มครับ เลือกใช้เป็นระบบเบรกจาก H-Drive Full Set เลยครับ ในด้านหน้านะครับ จะเป็น Caliper หก pot จาน สามร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับ อุปกรณ์จะมีในขาเบรกนะครับ และชุดสายถักทนแรงดันสูง เลือกใส่เป็นที่เรียบร้อยแบบครบเซตครบคันแบบขันน็อตร้อยน็อตใส่ได้เลย ไม่มีการเจาะดัดแปลงตัวรถใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นทั้งหมดนะครับเบรกชุดนี้ครับสวยเต็มล้อแน่นอนครับ แต่สิ่งที่มากกับคำว่าสวยครับ ทุกครั้งที่เราแตะเบรกระยะเบรกมันสั้นลง นั่นหมายถึงความปลอดภัยทุกครั้งที่เราแตะเบรกครับ เป็นไงฮะ คันนี้บอกเลยฮะ เป็นรถป้ายแดงนะครับ วิ่งไม่ถึงร้อยโลฮะ อย่างที่บอกครับ การแต่งรถนะฮะมันไม่ต่างอะไรกับการกินก๋วยเตี๋ยวชามอร่อยนะครับ เพียงแค่เราอยากจะปรุงเครื่องปรุง ปรุงรสให้มันถูกใจเราเหมือนการแต่งรถเหมือนกันครับ รถจากโรงงานมันก็ดีครับแต่เราอยากจะอัปเกรด อยากจะปรับแต่งให้มันถูกใจเรามากยิ่งขึ้น อยากทำให้ประสิทธิภาพการขับขี่ที่มันเหนือขึ้นกว่ารถ standard ครับ เห็นไหมฮะ การแต่งรถต้องมีเหตุและผลครับ กับสำนักเราครับ JSracingwheels ครับ ยังไงฝากชมผลงานเพิ่มเติมในเพจ Facebook ร้าน JSracingwheels นะครับ และในช่อง TikTok JSracingwheels และใน Line at JSracingwheels ครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ